สวัสดีครับ ก็มาเก็บไข่น้องเป็ดอี้เหลียงกันนะครับ อีกหนึ่งคอกนะครับโอ้โหมาดูกัน นี่หนึ่งฟองลุ้นกันครับ เอ่อเมื่อวานนี้ เขาได้อยู่ที่สิบห้าฟองนะครับ มาสิบห้าฟองเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าวันนี้เขาจะได้สักกี่ฟอง คือกำลังไข่เรื่อยๆเลยนะครับ เขากำลังไข่เรื่อยๆเพราะว่าเขายังใหม่อยู่เอาดูสองโอ้โหคุยผมสองละสองละโน่นอีกสามนะครับโอ้โหดูอืมนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วแปดแล้วแปดแล้วเนี่ยปรับเป็นมุมกว้างนะครับแปดแล้วแปดแล้วตรงนี้มีหรือเปล่าไม่มีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ตรงนี้เหมือนไม่มีครับท่านผู้ชมมีคุยเสร็จแล้วมีเก้าสิบอืมสิบแล้วสิบแล้วสิบสิบเอ็ดคุยคุยแล้วเจอครับนี่ไงตรงนี้ทีแรกเขาเอาปกไว้อย่างนี้เขาแอบเขาแอบสิบเอ็ดสิบเอ็ดแล้วนะสิบสองโหลูกนี้มันใหญ่แท้สิบสองเดี๋ยวปรับกล้องให้ดูธรรมดานี่ดูครับสิบสองโอ้โหลูกใหญ่มากโอ้เมื่อวานนี้ที่เขาเล่นน้ำนะครับเล่นน้ำอย่างสนุกเลยสามสิบสี่สิบสี่สิบสี่แล้วสิบสี่แล้วสิบสี่แล้วว้าวสิบสี่สิบห้าโอ้โหนี่ลูกใหญ่สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเฮ้ยมาแล้วสิบแปดแล้วสิบแปด อ้าวสิบเก้า มีนอกคอกมาอีกหนึ่งนะครับสิบเก้า โอ้โห ได้สิบเก้าแล้ว แหมถ้าได้อีกใบหนึ่งนะอีกฟองหนึ่งนะแจ๋วเลยยี่สิบ ผมว่าสายๆมาอีกหนึ่งอ่ะ มีหรือเปล่า วันนี้น่าจะได้ประมาณสัก ยี่สิบฟองแล้วนะครับ กำลังมาแล้วนะครับ สายกลมเลยแหละอันนี้นะครับ <laughs> อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไข่ไก่ หยิบมาจากตรงนี้ คือผม เลี้ยงเป็ดอี้เหลียง แล้วผมก็มีไก่ไข่ไก่ต๊อกไก่แจ้นู่นนะเห็นไหมครับ เอาไว้กินพวกลำพวกอะไรนะพวกกุ้ยเขี่ยบำรุงดินให้ดินมันฟูอยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับ เพราะว่าไก่ จะชอบมาคุ้ยเขี่ย พอคุ้ยเขี่ยเสร็จปุ๊บพื้นพื้นก็จะฟูขึ้นเรื่อยๆนะครับแกบก็จะฟูขึ้นทำให้ พื้นนิ่ม ด้วยไม่แข็งนะครับ เป็นข้อดีเป็ดจะได้ไม่ลงพื้นนะครับ โอเค วันนี้จบที่สิบเก้าฟองครับเมื่อกี้นี้ผมนับผิด นะครับมันจะฟองใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นะครับขอบคุณมากนะครับในการติดตามรับชมนะครับถ้าท่านได้เลี้ยงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีความสุขกับการเก็บไข่ทุกเช้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม